กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสำนักหนึ่งสสส ลงพื้นที่ถอดสูตรสำเร็จการดำเนินงานขับเคลื่อนชุมชนล้อมรัก CBTx พร้อมถอดบทเรียนกลไกการขับเคลื่อนชุมชนป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งเสพติดในระดับพื้นที่อย่างยั่งยืนโดยใช้พื้นที่เป็นฐานชุมชนเป็นศูนย์กลางพร้อมเปิดวงเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวชุมชนบ้านหัวชุกบัวหมู่ที่สี่ตำบลสระพัฒนาพื้นที่ต้นแบบชุมชนล้อมรักของอำเภอกำแพงแสนที่ประสบความสำเร็จจากการดำเนินงานผ่านหกหลักการ หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงาน สอง ทำประชาคมเพื่อกำหนดแนวทาง สาม เปิดศูนย์คัดกรองยาเสพติดระดับตำบลค้นหาคัดกรองผู้ใช้สารเสพติด สี่ ให้การบำบัดรักษาโดยบุคลากรสาธารณสุขตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข ห้า ติดตามฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหนึ่งปีและ หก พัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืนโดยนางสาวรุ่งอรุณลิ้มลหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักสำนักหนึ่งสสสกล่าวว่า
สสสเนี่ยเน้นการทำงานเชิงป้องกัน แต่งานแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชนเนี่ยเป็นงานสำคัญค่ะ ที่จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่ดูแลเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเยาวชนอยู่ในครอบครัวค่ะ การดูแลให้พื้นที่ครอบครัวพื้นที่ชุมชนเนี่ย สามารถที่จะ ทำให้เกิดชุมชนสีขาวที่ไม่มี ผู้ใช้สารเสพติดอีกต่อไป ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีในแต่ละคนนะคะ สามารถที่จะช่วยให้เด็กเยาวชนเนี่ยเห็นเป็นตัวอย่างเห็นเป็นต้นแบบ เด็กเยาวชนที่หลงผิดไปก็สามารถที่จะกลับคืนสู่สังคมได้ สิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากความร่วมมือสำคัญเลยค่ะ ที่ชุมชน แกนนำชุมชน คนทุกคนในชุมชนต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจผู้ใหญ่บ้าน ในอำเภอ อสม ที่จะเข้ามาช่วยดูแล แล้วก็สาธารณสุขจังหวัดค่ะ ที่จะจับมือกันทำงาน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตำรวจ การ การที่มีตำรวจเข้าไปในหมู่บ้านหรือเข้าไปในบ้านเนี่ย ชุมชนอาจจะเกิดความระแวดระวัง แต่การทำงานโดยกลไกชุมชนล้อมรักเนี่ยจะทำให้ตำรวจสามารถพูดคุยกับชุมชนได้ แล้วก็ทำงานเชิงป้องกันกันได้อย่างต่อเนื่องและถาวร คือจริงๆแล้วต้นทุนของกำแพงแสนหรือหลายๆชุมชนที่อยู่ในกำแพงแสนเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ เขาสามารถเปิดเวทีพูดคุยกัน ระหว่างแกนนำชุมชน อสม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด รวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปต นายกอบตต่างๆ แล้วก็เชื่อมตำรวจแม้กระทั่งทหารในพื้นที่เข้ามาจับมือกัน แล้วก็พูดคุยแก้ปัญหาอย่างสันติ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยที่เป็นหัวใจที่เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาทุกๆเรื่องรวมถึงงานยาเสพติดด้วย